ผมนะฮะอ่ะพาไปดูประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนี่อะไรที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยนะ
ที่ไหนอะคะ
ผมก็ชอบดูนะ
เหรอ
อยากติดตามชมเนี่ยนะเขาบอกที่ลำพูนนะคุณผู้ชมที่ลำพูนเนี่ยนะฮะเขามีแห่แค่หลวงเป็นยังไงนะผมไป
อะไรคะ ค่ะ ฮะ
search อินเทอร์เน็ตก่อนเลยนะว่าเป็นยังไง
แค่หลวงเหรอคะ
แค่หลวง
อ๋อ
นะฮะ แค่หลวงวันลอยกระทง
ฮะ
นะชาวบ้านเขาตั้งใจทำนะนี่เป็นประเพ้ณีของชาวเหนือชาวล้านนานะฮะ
โอ แค่หลวงเหรอคะ
หาดูได้ที่เดียวในโลก
อ๋อ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะอืม
ใช่แค่หลวงในชาวบ้านทำขึ้นมานะครับนำไม้ไผ่นำเศษไม้นะฮะก็นำมาเป็นเสาตรงกลางที่เราเห็นนะครับก่อนที่จะใช้โคมไฟนะครับใช้โคมต่างๆที่มีเทียนไขเนี่ยจุดสว่างมาปักอยู่รอบๆของแค่หลวงอันนี้
อ๋อ
นี่แล้วก็จุดกันจุดขึ้นมามันก็จะดูสวย
เหมือนคล้ายๆกับโคมแขวนอะนะ แต่ว่า
ใช่
ลักษณะอาจจะแตกต่างกันไปอ้อสวยด้วยเนาะ
มาปักที่เสาแค่นี้ ใช่นะฮะ ครับผมนะฮะ
โอ้โฮ
ก็เป็นประเพณีนะครับที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนทุกบ้านนะทุกบ้านเลยนะคุณหน่อยแน่ต้องทำถ้าถึงวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12เนี่ยต้องมาร่วมกันทำแล้วพอทำเสร็จคุณก็เอาไปไว้ที่วัด
อืม
ในพื้นที่ของคุณนะฮะเนี่ยแหละก็จะเอาเศษไม้เก่าเศษไม้แห้งตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยนะฮะที่ติดไฟง่ายเนี่ยมาเป็นเสาที่ตั้งไว้ตรงกลาง
ค่ะ
แล้วก็ประดับเข้าไปเทียนไขติดโคมติดอะไรไปให้สวยงามเลย
อืม
และหลังจากนั้น1 ทุ่ม ชาวบ้านจะเอาแค่หลวงเนี่ยนะครับไปยังวัดประจำหมู่บ้านหมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน ก็จะเอาไปตั้งไว้ที่วัด หลังจากนั้นก็จะถวายพระสงฆ์นะครับ ถวายพระสงฆ์เสร็จนะฮะก็ช่วยกันจุดเผาแค่หลวงที่หน้าวัดหรือว่าพื้นที่โล่ง
อ๋อ อ๋อนี่ไง
แล้วก็เนี่ย
ร้องรำทำเพลงกัน
โอ่งเอิงอะไรก็จุดขึ้นมาให้มันดูสวยขึ้นมาแล้วก็จุดกันนะครับ
อา
ตามความแบบอันนี้ของแต่ละท่านเลยนะฮะก็จุดกันด้วยความยินดีเลยนะเพราะว่าจุดไฟง่าย
โอ้โฮเขาก็เฮกันใหญ่เออ
พอจุดแล้วเนี่ยมันจะเหมือนแบบเราสิ่งไม่ดีเหมือนเราลอยกระทงอะคุณหน่อยแน่แต่นี่คือจุดแล้วสิ่งไม่ดีให้มันพ้นจากชีวิตเราไปหลังจากนี้เราจะเริ่มมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ค่ะ อา โอ้โฮดีจังเลย
ถูกหวยรวยเบอร์เย้
เอออ้าว
อะไรกันแบบนี้
คนก็เฮฮากันไปสนุกสนาน
นี่ ใช่นะนี่แหละนี่แหละนะเป็นบรรยากาศของงานลอยกระทงของที่บ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
ค่ะ อ๋อ
ไม่ลอยแต่ใช้จุดอย่างนี้แทน
ค่ะ
นะครับ นี่แหละก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานของในพื้นที่ใครมีโอกาสปีหน้าก็ลองดูนะ
เออ ค่ะ
นี่เต้นร้องรำทำเพลงกันสนุกสนาน
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสิ่งที่ชาวบ้านทุกหมู่บ้านทำในบ้านโฮ่งเนี่ยนะเรียกว่าประเพณียี่เป็งแค่หลวงนะครับก็จัดขึ้นทุกปีในช่วงวันลอยกระทงนี่แหละสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นละมีที่นี่ที่เดียวที่อำเภอบ้านโฮ่งที่เดียวของจังหวัดนะครับมีที่เดียวเลยนะก็ช่วยกันตกแต่งแล้วก็ถวายวัดถวายหลวงพ่อแล้วก็มาจุดกันเล่นกันอย่างนี้
ค่ะ อืม
อบอุ่นนะ
อ้อ